สวัสดีค่ะ อยากเล่าเรื่องวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องอาถรรพ์ของมโนราห์ ดิฉันเป็นลูกหลานชาวพัทลุง ค่อนไปทางติดนคร เป็นเมืองแห่งมโนราห์และหนังตะลุง ใช้ชีวิตเติบโตมากับเสียงกลอง เสียงร้องของหนังตะลุงและมโนราห์ สมัยเด็กดิฉันเคยขอพ่อไปเรียนรำมโนราห์ เพราะรู้สึกชอบในท่วงท่าการร่ายรำ และการแต่งกาย การขับขานบทกลอนออกมาด้วยสำเนียงที่น่าฟัง แต่พ่อสั่งห้ามเด็ดขาด ดิฉันไม่เข้าใจว่าทำไมถึงห้าม เคยไปถามเหมือนกัน คำตอบที่ได้คือ มึงอยากเป็นบ้าเออ ของพรรค์นี้มึงรับมาแล้ว วันไหนไปผิดครูมา เขาเอามึงถึงตาย ไม่ก็บ้าเสียแหละ อย่าเที่ยวไปยุ่งตะ หาไอ้อื่นเรียนตะนุ้ย ดิฉันก็ไม่เข้าใจว่าพ่อกังวลไปหรือเปล่า แค่คนอยากจะรำร้องมโนราห์ ต้องกลายเป็นบ้าหรือตายเลยหรอ แต่ก็ไม่อยากขัดใจพ่อ จนโตมาก็ได้ไปพบกับบุคคลบุคคลหนึ่ง ที่ตอบโจทย์สิ่งที่พ่อบอกมาได้อย่างดี ดิฉันจึงขอนำมาเล่าสู่กันฟังว่ามันดูลึกลับดีเหมือนกัน ช่วงตอนเรียนปีหนึ่ง ดิฉันขยันกลับบ้านทุกสัปดาห์ที่ป่าพยอม แต่ก็มีบางครั้งขออนุญาตพ่อไปนอนบ้านตากับยายที่ศรีบรรพต และครั้งนั้นก็เช่นกัน ดิฉันนั่งรถสองแถวไปลงที่สามแยกเขาปู่ ก่อนที่จะโทรให้ตามารับ ตาก็ส่งหลานสาวอีกคนมารับ ก็เรียนอยู่แค่ ม.สาม นางจะดีใจมากที่ได้มารับฉันไปบ้านตากับยาย เพราะดิฉันแต่งตัวสวยและมีของมาฝากนางตลอด นางจะชอบขอถ่ายรูปคู่ แล้วเอาไปลงเฟซอวดใครต่อใครว่านางมีพี่สาวสวย บ้านของตากับยายต้องขับมอเตอร์ไซค์เข้าไปลึก เป็นสวนยางและอยู่ติดเทือกเขาที่กั้นระหว่างพัทลุงกับตรัง อำเภอศรีบรรพต ชื่อก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าอำเภอนี้มีดีที่ภูเขา และน่าจะเป็นอำเภอเดียวของจังหวัดเลยก็ว่าได้ที่ไม่มีเซเว่น แต่หากสำรวจจริงๆ อำเภอนี้มีถ้ำหลายถ้ำที่ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักมาก แต่มีความกว้างใหญ่ตระการตาทีเดียว อำเภอนี้มีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ วิวสวยใช้ได้ทีเดียว และมีน้ำตกเล็กๆ ชื่อน้ำตกเหลียงทอง ทางขึ้นค่อนข้างชันทีเดียว แต่ทางลาดยางจนถึงตัวน้ำตกไปสะดวก เพราะความสงบที่มีค่อนข้างมาก ดิฉันเลยชอบมาที่บ้านยายในช่วงหลังๆ ชอบเดินตามตาเข้าไปในสวนผักผลไม้ที่อยู่ติดภูเขา แรกๆก็ลำบากเหมือนกัน เพราะดิฉันชอบนุ่งกางเกงขาสั้น แม้แต่ตอนเดินตามตาเข้าสวนผักผลไม้ก็ขาสั้นแบบนั้น ตอนเข้าไปขาอ่อนขาขาวเข้าไปเลย แต่พอตอนกลับขาแดงออกมาและเต็มไปด้วยตุ่มผื่นจากการโดนยุงกัด ดิฉันจะโดนยายดุทุกทีจนหลังๆก็มีตัวช่วยคือทาโลชั่นกันยุงก็กันได้เยอะแต่ยายก็จะเตือนเสมอๆว่า อีนุ้ยเอ้ย เป็นสาวเป็นนาง เดินเข้าป่าอย่าเที่ยวใส่กางเกงขาสั้นนักแลง เดี๋ยวคนอีฉุดเอาไปทำเมียเสียหั้น เดี๋ยวผีปงผีป่าอีว่าไปลบหลู่แล้วเคืองเรา คนที่ใช้ชีวิตอยู่กับป่าแบบตายาย แกจะกลัวและเคารพผีป่าผีดอนอย่างมาก ซึ่งดิฉันก็เชื่อในสิ่งที่ยายบอก เพราะตัวเองก็เป็นคนสัมผัสผีได้ อยากเห็นท่านเหมือนกัน เจ้าป่าเจ้าเขา ว่าท่านจะมีลักษณะยังไง เคยนั่งคิดเล่นๆนะว่า ทำไมท่านผีเทวดาเจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าน้ำต่างๆชอบใส่ชุดไทย หรือชุดบ้านๆ นี่มันยุคโปเกมอนครองนครแล้ว ท่านน่าจะเปลี่ยนมาทรงสูท ใส่แว่นดำดูบ้าง ก็น่าจะเท่ไม่หยอ หรือคงเพราะกลัวคนไม่กลัวกระมัง ดิฉันนั้นชอบหยอกตาเล่น ชอบแหย่แกด้วยคำถามกวนๆเสมอ เพราะไม่อยากให้ตาทำหน้าขรึม จริงๆตาเป็นคนที่มีเค้าของหนุ่มหล่อในอดีต ถึงผมจะหงอก ผิวหนังจะย่นแล้วก็มองออก ดิฉันชอบไปแอบถามยายว่าสมัยหนุ่มๆตาหล่อไหม ยายก็จะหัวเราะแล้วบอก เออ ก็หล่อนั่นแหละ แล้วทำไมตาต้องทำหน้าขรึมๆด้วยนะ ยายก็บอกว่า ตาน่ะจะชอบเก๊กขรึมเวลาดิฉันมาเท่านั้นแหละ เวลาอยู่กันสองคน ตาน่ะก็จะรั่วๆใส่ยายหน่อย ยายบอกดิฉันว่าที่ตาทำเก๊กน่ะ มันเป็นนิสัยของตาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆแล้ว พอเจอสาวสวยก็จะเก๊ก นี่ก็คงกลัวหลานไม่ชอบไง เลยเก๊กหน้าขรึม ยายบอกว่า ตาน่ะ แกเห่อดิฉันมาก พอดิฉันกลับไปแล้ว ก็จะเที่ยวคุยกับคนในหมู่บ้านอย่างยิ้มแย้ม ว่าหลานสาวมาหาอย่างนั้นอย่างนี้ และก็จะมีแต่คนยกยอตาว่า เออ หลานสาวสวยดีเนาะ คนนั้น อันนี้ยายเล่าให้ดิฉันฟังมาแบบนี้แหละ เมื่อไปอยู่ที่บ้านตายาย พอตกกลางคืน หลังกินข้าวเสร็จ ดิฉันก็จะชอบไปนั่งที่ระเบียงหน้าบ้าน เพราะตาจะชอบไปนั่งสูบบุหรี่ตรงนั้น แล้วดิฉันก็จะชักถาม พูดคุยกับตาเรื่องผีๆสางๆ อาถรรพ์อะไรต่างๆ ตาก็จะมีเรื่องอาถรรพ์บ้าง โจรบุกปล้นสมัยก่อนบ้าง ผีต่างๆนานาที่เคยเจอมาบ้าง มาเล่าให้ฟังไม่เบื่อ บางครั้งจะมียายมาช่วยเล่าเสริมไปอีก การนั่งมืดๆบนบ้าน ในบ้านป่า แล้วฟังคนเฒ่าคนแก่เล่าเรื่องผี สิ่งลี้ลับให้ฟังนี่มันได้อารมณ์จริงๆ และดิฉันจะเชื่อเรื่องพวกนี้มากๆ เพราะเจอกับตัวบ่อยๆ แต่ก็ชอบถามแบบกวนๆ ตาเล่นเช่น ตาเล่าว่า เวลาเราเข้าป่าจะเอาพืชเอาสัตว์ในป่า เราต้องทำพิธีเบิกทางก่อน จะมีไก่ต้ม ดอกไม้ธูปเทียน หมากคำ และเหล้าขาว ตา แล้วถ้าเราเอาสก๊อต วิสกี้ หรือบรั่นดี วอดก้า อะไรพวกนี้ถวายแทนล่ะได้ป่าว ท่านจะโปรดกว่าวิสกี้พื้นบ้านของเราไหม ตาก็จะอึ้ง นิ่งคิดไปเหมือนกัน เออ ก็น่าจะได้เหมือนกันนะ ท่านอาจจะโปรดก็ได้ แต่ลำบากเรา เพราะเหล้าพวกนั้นมันแพง นี่ก็เป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆของชีวิตดิฉันเวลาอยู่กับตาค่ะ พอฟังมาตรงนี้ หลายๆคนอาจจะบอก มันเกี่ยวอะไรตรงไหนกับอาถรรพ์มโนราห์ เรื่องมันเริ่มจากคืนนั้น ดิฉันมานั่งเล่นโทรศัพท์คนเดียวที่ระเบียงหน้าบ้าน และบ้านของตายายจะเป็นบ้านแบบยกเสาสูง พอดิฉันนั่งตรงระเบียงก็จะมองออกไปเห็นเส้นทางเล็กๆที่ตัดผ่านหน้าบ้าน เป็นถนนในหมู่บ้านที่คนละแวกนั้นใช้เดินทาง แต่ที่นี่แค่สองทุ่มก็เงียบสงัดแล้ว เพราะคนบ้านนอกจะนอนกันไว ไม่ก็เก็บตัวไม่ออกมาเพ่นพ่านเหมือนในเมือง คือมันเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง ดิฉันก็นั่งคุยกับเพื่อนเพลินแบบแชทรัวๆตามประสาหญิง แป๊บเดียวก็เที่ยงคืน เลยบอกลาเพื่อนจะขอไปนอนแล้ว เพราะคนอื่นนอนกันหมดแล้ว เราก็นั่งอยู่แบบมืดๆแบบนั้นแหละ แต่พอเก็บโทรศัพท์แล้วจะเดินเข้าห้อง ก็มีเสียงลอยตามลม แบบ ตึงตึงโป๊ะ ตึงตึงตึงโป๊ะ โป๊ะโป๊ะโป๊ะ แล้วก็ตามด้วยเสียงขับร้องกล่อมมโนราแว่วมา ทำนองแบบโหยหวนเหลือเกิน ดิฉันขนลุกขนพอง มันเป็นการขับร้องกล่อมมโนราน่าจะเรียกว่าร้องไปสะอื้นไป เป็นเสียงผู้ชายแว่วมายามดึก ดิฉันเป็นคนขี้สงสัยอยู่แล้ว ก็เลยนั่งฟังต่อ แบบเสียงตีทับ ตะโพน หรืออะไรไม่แน่ใจ มันดังๆ ตึง ตึง โป๊ะ ตึง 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 โป๊ะ โป๊ะ อยู่แบบนั้นสลับกับการขับร้องกล่อมมโนราห์ อารมณ์การร้องขณะการขับร้องในงานศพยังไงไม่รู้ คือมันเป็นการร้องมโนราห์ปนร้องไห้มากกว่า นี่มันเที่ยงคืนแล้วนะ ใครที่ไหนกันมานั่งตีทับตีตะโพน แล้วขับร้องมโนราห์อยู่ ดิฉันก็ไม่ลุกไปไหน นั่งฟังเสียงร้องกลางดึกอยู่แบบนั้น แล้วเสียงที่ว่าทำไมมันเริ่มรู้สึกว่าเหมือนมันจะเข้ามาใกล้เราเรื่อยๆ ยังไงไม่รู้ ดิฉันก็บ้านั่งฟังจนไม่ลุกหนีอีก สักพักเสียงร้องหายไป ดิฉันก็ยังเงี่ยหูฟัง แต่ก็เงียบสนิท เลยตัดสินใจ คงเลิกร้องแล้วมั้ง ดิฉันเลยจะไปนอนเสียที แต่พอลุกขึ้นยืน คุณพระ หัวใจดิฉันหล่นวูบ ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะตกใจ สายตาดิฉันมองผ่าความมืดออกไป เห็นเงาร่างคนบนถนน ในใจตอนนั้นคิดว่า เป็นผี แต่ผีตนนี้ไม่ใช่เดินธรรมดาแบบคนทั่วไป แต่เดินไปรำโนราไป คือมีท่าดัดตัว หักหัวลงพื้นอะไรแบบนี้ มาแบบจัดเต็มมาก ดิฉันก็ยืนมองนิ่งๆไปแบบนั้น ดูท่าเขาจะไม่สนใจดิฉันด้วย เงาที่ว่าก็ยังค่อยๆรำมโนราห์พร้อมกับการก้าวไปข้างหน้าอยู่แบบนั้น จนผ่านหน้าบ้านดิฉันไป ดิฉันก็ยืนขึ้นลุกว่า โอ้ย ผีรำมโนราห์ให้แลเต็ม ๆ เลย สงสัยพอร้องเสร็จก็ออกรำมาจนผ่านหน้าบ้านตายายดิฉันเลย พอตอนเช้าดิฉันก็เล่าเรื่องได้ยินผีตีทับตีตะโพนร้องกลอนมโนราห์ และมารำให้เห็นผ่านหน้าบ้านเมื่อคืน ตาก็หัวเราะ เฮ้อ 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 ไม่ใช่ผีหรอก ที่นุ้ยเห็นและได้ยินคืนแรก อะละ ไม่ใช่ผีพรือละตา กะเบาะเที่ยงคืน คนแต่ไหนอีบ้ามาร้องมโนราห์ตีกลองเดินออกมารำอยู่ ไม่ใช่ผีแล้วไอไรเฮ้อ ไอ้นั่นมันตาฉิน มันกลายเป็นคนบ้าไปเสียนานแล้ว แต่ก่อนนั้นมันก็คนดี ๆ นี่แหละ ยังชิ่งกันจีบยายแข่งกับตามาก่อนเลยสมัยก่อน แล้วไซแกได้บ้าเสียพันอะ ก็มันไปผิดผี ผิดครู ลบหลู่ดูหมิ่นมโนราห์เข้าแล เขาถึงทำมันบ้าพลัน มันต้องชดใช้กรรมให้เขาทั้งที่ยังเป็นพรรณี แล้วตาก็เริ่มเล่าว่า สมัยก่อนบ้านตาฉินเป็นครอบครัวมโนราห์ คือนอกจากทำสวนผลไม้แล้วก็ไปรำมโนราห์ตามงานนี่แหละ การเดินทางสมัยก่อนก็เป็นจักรยาน บ้านตาฉินก็ไปรำกัน ตอนนั้นตากับตาฉินก็รุ่น ๆ เดียวกัน แต่ตาฉินแกแก่กว่าตาสองปี คือที่บ้านตาฉินเนี่ยก็ฝึกมโนราห์ให้ตาฉิน ตาฉินก็ทำได้และร้องดีด้วย แต่ต่อมาตาฉินชอบสาวคนนึงแถวบ้านโพรงงู สาวคนนั้นก็เป็นเพื่อนกันกับยายดิฉันนี่แหละ แต่ตายไปนานแล้ว ตอนนั้นตาฉินปั่นจักรยานไปจีบสาวพร้อม ๆ ตาที่โพรงงู ตอนแรกก็แข่งกันจีบยายทั้งสองคน แต่พอยายชอบนิสัยตามากกว่า เพราะตาไม่ขี้อวด จนตาได้ยายเป็นเมีย ตาฉินเลยหันไปจีบเพื่อนของยายที่สวยไม่แพ้กันแทน แต่ตาฉินนั้นแกเที่ยวจีบเพื่อนยายเท่าไหร่ก็ไม่ติด เพราะสาวคนนั้นไม่ชอบผู้ชายรำมโนราห์ ตาฉินพอรู้ แกก็ไม่เอาแล้วมโนราห์ ขอที่บ้านเลิกรำ ที่บ้านทัดทานแกไม่ยอมฟัง ด้วยความที่อยากได้สาวคนนี้มาเป็นเมียให้ได้ แกยอมเลิกยอมตัดสิ่งที่ครอบครัวทำมาหากินเลย ตาฉินแกก็หันไปเป็นคนตีตะโพนแทน เพราะยังต้องทำมาหากิน ที่นี่ก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นกับสาวคนนั้น ตาบอกทีแรกก็คิดว่าตาฉินสมหวังแล้ว และเห็นช่วงนั้นเพื่อนของยายคนนั้นยอมไปไหนมาไหนกับตาฉิน แต่ไม่รู้ไปทำอีท่าไหนเข้า จู่ๆมีคนมาแต่เมืองลุงมาสู่ขอแล้วสาวเพื่อนยายก็ตอบตกลง ตาฉินพอรู้แกก็ร้องไห้ ไม่ทำอะไรเลยทีนี้ เที่ยวเดินไปตรงนั้นตรงนี้ เอาแต่ร้องไห้ รำพันเป็นกลอนรำมโนราห์ น่ารันทดนักหนากับคนที่ผ่านมาเจอ เราเด็กบ้านๆ เราเด็กมโนราห์ สาวกลัวเธอไม่สนใจ เราเด็กบ้านๆ คงไม่สาไล ไม่ถูกใจเหมือนเด็กเมืองรุงไงหลา แฮ่ๆ อันนี้ไม่ใช่ค่ะ ดิฉันร้องเอง พอเสียใจจนหายแล้ว ตาฉินก็เคืองว่าที่แกไม่ได้กับสาวคนนั้น เพราะสาวเกลียดที่ครอบครัวเป็นมโนราห์ ไอ้ฉินมันบ้า พอไม่ได้สาวมันกล่าวโทษว่าเป็นเพราะมโนราห์ทำให้มันไม่ได้เมีย แล้วแกทำไงล่ะตา ตอนแรกก็ไม่ทำไร ก็ยังไปตีกลองตีตะโพนหากินกับทางมโนราห์เป็นรายได้เสริมอยู่ แต่พอพ่อแม่มันตายหมด ศพพึ่งเผาเลย ข้าวของทุกอย่างเป็นของมันหมด มันก็ประกาศยุบคณะมโนราห์แบบบ้านใครบ้านมัน แล้วเหมือนมันแค้นมานาน มันก็เอาพวกชุดมโนราห์เทิด แลข้าวของที่เกี่ยวกับมโนราห์ทั้งเพเผามั่ง ที่เผาไม่ได้มันก็เอาไปโยนลงคลองหมด เหลือไว้แต่ตะโพนที่มันตีประจำลูกหนึ่งนั่นแหละ พอมันทำพันนั้นได้ไม่ถึงสามวันก็มีคนเห็นมันอุ้มตะโพนลูกหนึ่ง เที่ยววิ่งร้องลั่นไปตามสวนยางว่ากลัวแล้ว อย่าทำกู แกเคยบอกไหมตาว่าแกเจออะไร สาว่าของพวกโนรากูแรงจะตาย ตาบอกว่าช่วงแรกๆที่ตาฉินยังพอพูดรู้เรื่องอยู่ ก็มีคนไปเยี่ยมที่บ้าน ไปสอบถามกัน ตาฉินแกก็บอกว่ามีเงาดำๆสวมชุดมโนราห์มายืนล้อมบ้านแกทุกคืน มาร้องกลอนมโนราห์ เสียงเหมือนผีเปรตระงมรอบบ้าน มากันเต็มไปหมด แกก็เอาแต่นอนพนมมือร้องไห้ตัวสั่นอยู่บนบ้าน ทีนี้คนอื่นๆก็ไม่รู้จะช่วยแกยังไง คนที่เคยไปหาหมอผีมาช่วย หมอผีก็ไล่กลับบอก กรรมของมันกูช่วยไม่ได้ ผีนั้นกูสู้ไม่ได้ แล้วตาฉินก็อาการหนักขึ้นเรื่อยๆ แกยังกรีดยางขายอยู่นะ แต่พอเป็นหนักเข้า ก็อย่างที่ดิฉันเห็น คือแกจะร้องมโนราห์ดึกๆตีตะโพน แล้วก็ออกมาเดินรำไปตามถนน พอสุดทางแกก็รำกลับไปถึงบ้าน ตาบอกว่ามันเป็นโรคกรรมอาถรรพ์จากการลบหลู่มโนราห์